สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โหแฟนบอลหลายๆคนครับคงงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับบอกว่าทำไมซอน-ฮึง-มินเนี่ยถึงไม่มีชื่อเข้าชิงแข้งยอดเยี่ยมของ PFA เลยขนาดผลงานโหดขนาดนี้ทำไมยังไม่มีขนาดเป็นดาวซัลโวทำไมยังไม่มีแฟนบอลก็งงกันนะครับมาดูความคิดเห็นของแฟนบอลนะครับหลังซน-ฮึง-มินเนี่ยรายชื่อเข้าชิงแข้งยอดเยี่ยมของ PFA แม้ผลงานจะโหดแค่ไหนทำไมยังไม่มีชื่อนะครับวัดจากอะไรนะครับ ส่องความคิดเห็นของบรรดาแฟนบอลหลังจากที่ซน-ฮึง-มินครับรายชื่อเข้าชิงแข้งยอดเยี่ยมของ PFA แม้ผลงานจะยอดเยี่ยมรั้งดาวซัลโวร่วมลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันที่ 2 มิถุนายนก็คือวันนี้นะครับมาดูความคิดเห็นของบรรดาแฟนบอลหลังจากที่ซน-ฮึง-มินครับกองหน้าชาวเกาหลีใต้ของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยรายชื่อเข้าชิงแข้งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า PFA อย่างไม่น่าเชื่อนะครับแม้ผลงานจะยอดเยี่ยมครับรั้งดาวซัลโวร่วมลีกนะครับร่วมกับโมเมดซาลาห์ก็ตามนะครับโอ้โหถนัด เป็นดาวซัลโวนะครับยังไม่มีชื่อของเขานะครับ เป็นที่เข้าใจกันว่าสมาคมฟุตบอลอาชีพอังกฤษเนี่ยหรือว่า PFA นะครับผมประกาศรายชื่อ 6 นักเตะที่เข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนคือเมื่อวานนะครับ โดยมีชื่อของแฮร์รี่เคนนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะโมเมดซาลาห์นะครับลิเวอร์พูลเควินเดอบรอยส์นะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซาดิโอมาเน่นะครับของลิเวอร์พูลรวมไปถึงคริสเตียโนโรนัลโดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเวอร์กิลฟานไดค์นะครับของลิเวอร์พูลนะครับแต่แฟนบอลงงว่าไม่มีของซน-ฮึง-มินนะครับ ทั้งนี้ครับจาก 6 แข้งที่เข้าชิงดังกล่าวเนี่ยไม่มีชื่อของซน-ฮึง-มินครับทำให้แฟนบอลในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะใน Twitter หลายคนครับที่แสดงความคิดเห็นว่าทำไมไม่มีชื่อของซน-ฮึง-มินครับเขา มีความคิดเห็นแล้วก็เป็นข้อสงสัยก็มีนะครับเพราะว่าประมาณว่าอาทิชื่อของซน-ฮึง-มินเนี่ยอยู่ที่ไหนนี่เป็นการล้อเล่นหรือเปล่านะครับ ซน-ฮึง-มินเนี่ยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA สำหรับฉันนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยยังไงซน-ฮึง-มินก็ทำผลงานได้ดีกว่านะ ใครต่อใครก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติหรอทำไมอย่างนั้นน่ะ เขาบอกว่าเกี่ยวกับเชื้อชาติหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีซน-ฮึง-มินเป็นคนเอเชียแล้วไม่ได้อะไรอย่างนี้เหรออะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือความคิดเห็นของแฟนบอลหลายๆคนที่ อยากรู้อยากสงสัยครับว่าทำไมถึงไม่มีชื่อของซน-ฮึง-มินนักเตะเอเชียคนนี้ขณะที่ฟอร์มแบบโอ้โหเป็นดาวซัลโวร่วมลีกกับโมเมดซาลาห์ครับทุกคนแต่ไม่มีชื่อครับเอาอะไรมาวัดครับจากแข้งยอดเยี่ยมของ PFA นะครับ อาจจะเป็นเชื้อชาติหรือเปล่าครับอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีชื่อเขาก็งงกันเยอะนะครับอันนี้คือเป็นข่าวที่กำลังมาแรงเลยนะครับตอนนี้ มี 6 คนแต่ไม่มีชื่อของซน-ฮึง-มินแม้แต่เงานะครับ ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใครรู้เบาะแสอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้ครับในคลิปนี้เลยนะครับใต้คอมเมนต์จัดมาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆเที่ยงครับสวัสดีครับ